เออ
อ่ะเปิดตัวแล้วอ่ะ
งั้นเปิดต่อแล้วนะ
เดี๋ยวปล่อยให้รุ่นใหญ่เขาเล่นมั่ง
อาบาบีบายชูบูบายบาย
งั้นเปิดต่อเลยนะ
ก็บอกให้รุ่นไป
เปิดต่อแล้วนะ
เออกูคือเคียว
เออก็บอกให้รุ่น
เปิดต่อแล้วนะ
ก้า
ใหญ่เปิดต่อ
กราบสวัสดีคุณทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Clone Family เด็กนะวันนี้เราจะมาทำการเซ็นสัญญากันได้เองนะซึ่งสัญญาอะไรเหรอครับเพราะว่า CEO ของเราไม่เอาการงานกันเองนะฮะ
เออ
เดี๋ยวไปไหมนี่ฟังไม่ทัน
ผมคือเคียวก้าตัวจริงนะครับ
อ่ะ
<laughs>
ผม
ไอ้เหี้ย
คือเคียวก้าตัวจริงครับ
ไม่ คือ
ไอ
คือเคียวก้าตัวจริง
วันนี้เราจะมาทำสัญญาคัมภีร์ไบเบิลกันนะครับ
ใช่ฮะ
อาพีเบอร์โบผมมุตเบิลด้วย
เคียว
อยากเจอเหรอพญานาคบิน
สัญญาครั้งนี้จะมี
คัมภีร์ไบเบิล
ได้อะ
สัญญาครั้งนี้จะมีอยู่สองสัญญานะเดี๋ยวให้ท่านเขียวกาอธิบายให้แป๊บนึงนะสัญญานี้เป็น
พี่รู้จักเปล่า
เชียวกาพี่
สัญญาหนึ่งนะเป็นการแต่งตั้ง CEO คนใหม่นะครับกับเซ็นสัญญาว่า K.N.C Slayer กับ Clone Family จะเป็น ผู้ช่วยกันนะช่วยกันในการนี้นะอยู่ด้วยกันก็คือจะใช้ดิสเนี่ยเป็นดิสรวมกันนะ
มิด
นั่นแหละครับเป็นอยู่สองสัญญานะ
เราเป็นเพื่อนซีโอแบบ
ก็เราแบ่งเป็นสองฝั่งเลยนะถ้ากดเข้ามาในนี้นะฝั่งนี้ก็จะเป็น
อืม
Clone Family ฝั่งนี้ก็จะเป็น K.N.C นะ
อืม
แบบล้ำเลิศ
คนแฟมิลี่ก็เคียวก้าสองตัวเลยอ่ะ
เขียวก้า
ซีซีโอออก CCO เก่าไม่ออกไปเลยแล้วบอกไม่ต้องมารักกู
ไม่ต้องมารักกูโอเคครับตอนนี้ก็เราเห็น CEO นะ CEO เก่านะครับแม่งออนะแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ดิสไหนนะก็
บิดหาคู่อะส่วนมาก
เอาเป็นว่านะครับต่อไปนี้นะถือว่าผมใช้สิทธิ์เป็นเจ้าของอีเมลนะคือสิทธิ์เนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะก็คือต่อไปนี้นะมึงไม่ต้องมาแตะกูนะมึงไม่ต้องมาใกล้ๆเลยนะ มึงถูกปลดจาก CEO แล้วเรียบร้อย
มึงห่างนะ มึงออกไปจากปลายเล็บของกูเดี๋ยวนี้
แก ไม่มีสิทธิ์
<laughs> ก็ฝั่ง
ไม่ ไม่มีสิทธิ์มาเตะลูกของกู
แกไม่มีสิทธิ์
Clone Family นะก็ CEO ก็จะเป็นนี้นะก็แต่งตั้งใหม่จะเป็นมินนี่นะด้านมินนี่
นะ มินนี่ไอ้เหี้ยอาจารย์มินเลยอะจ่ามินเลย
เอากูกลายเป็น เป็นซีโอแล้ว
มี
ไม่กูไม่ใช่เมนเน่เว้ยไม่ใช่เมนเน่เว้ยกูคือเคียวก้าเว้ย
ซี
เชียวโกะไม่ใช่เลย
เออเคียวโกะเว้ย
หิวเคลื่อนย้าย
เขียวกาเขียวกา
อยู่คนใจ
เอาไปไหน
เป็นไงหิวเคลื่อนย้าย
แล้วมันจะย้ายกูเล่นทำไม
ไอ้เหี้ย อยู่คนย้าย
ว้าว
หิวเคลื่อนย้ายไง
ไอ้เหี้ยคู่
ก็จอมันดับเดี๋ยว
ก็เป็นว่าฝั่ง Clone Family นะครับเราแต่งตั้ง CEO คนใหม่เป็นด้านของมินนี่นะครับมาซังก้าได้นะก็เป็นคนที่ผมพาที่สุดได้มาเงี้ยนะครับเพราะว่าถามว่าทำไมกูไม่เป็น
ใช่
CEO เองล่ะเพราะว่ากูขี้เกียจรับผิดชอบอะไรเนี่ยก็คนนี้เป็นผู้ใหญ่สุดแล้วนะผู้ใหญ่กว่าคนที่อายุ21นะฮะ
เออแต่พี่แก ไม่มาเลยสักทีเพราะงั้น
คุณนะ
จะป่านนี้ก็ไม่สนใจนะครับขนาดจะมาถ่ายคลิปยังบอกว่าช่างมันเถอะนะก็ ส่วนด้านสัญญาเรื่อง K.N.C กับ Clone Family นี่ยังไงฮะ
อ๋อคือ
เออ
ก็
คุยกัน
บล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 บ
เกน
พูดเป็นภาษาไม่รู้
ขัดกันหาแม่
เฮ้บอย
ไปพี่มินพูดไป
เหรอสัญญา สัญญาคืออะไร
อืม
ก็สัญญา Clone Family ว่า
เออ
Clone Family กับ K.N.C Slayer นะจะช่วยกันทำคลิปช่วยกันในการ
เออจะ เออ
ช่วย
ทำมาหาช่วยกันในการทำมาหากินนะ
ช่วย ช่วย
ก็
ช่วย
ช่วย
เดี๋ยวตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปก็
กันท
CEO ก็จะกลายเป็นมินนี่นะครับ แล้วก็ส่วน Clone Family กับ KC ก็จะอยู่ด้วยกันนะฮะ
กูแล้ว
ก็เดี๋ยวดิสจะเป็นลิงก์ดิสของดิสนี้นะ
ไอ้เหี้ย
ก็นั่นแหละครับ
มะเมี่ยงอะมะเมี่ยงอะ
เดี๋ยวมาเมี่ยงฟาดหน้า
ำเมี่ยง
โอเค
มะเมี่ยงฟาดหน้าเนี่ย
แล้วเรา เหี้ยเดี๋ยวกูก็
อะไร
ลูกซองไปถล่มบ้านแล้วเหี้ย
ฮ่ามึงเจอพญานาคบินได้
สอง
เนี่ย
กูเหี้ยเพิ่มพลังซุปเปอร์ไซย่า
ไฮโดเหรอ
ไม่ ฟังกูกัน กูต่อให้หมดเถอะแต่กูอยากจะบอกว่ากูขอเปิดแล้วเดี๋ยวกูจะวิ่งหนี
อ่ะ ไม่มึงเปิดมึงแจ้งตำรวจเดี๋ยวมาหาบ้านเด็ก
เออเปิดแล้วแจ้งเลยไอ้พี่มินทำร้ายผมพี่มินทำร้ายผมพี่มันหลอกทำร้ายผมพี่แค่ทำร้ายผมเหี้ย
กูยังไม่ทันทำเหี้ย
ไปจบคลิปได้ไหม
เออ
ฮิว
ยังไม่ได้บอกว่าแบบยายเหี้ยจบเร็วใช่ไหมวะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเตรียมดูในฮิวทำลายล้างฮิว